สุดยอดฝีมือตัวนี้
สมบูรณ์ อาจารย์สมบูรณ์นะครับทบทวนความทรงจำเรื่องราวเก่าๆขอบคุณมากๆกับงานเพลงซึ่งบรรจงแต่งให้ไหมไทย
คิดฮอดยังแห้งครับ
ไหมไทยอุไรพรในยุคหนึ่งนะครับคิดฮอดอย่างแฮง ห่างเจ้ามาโดนห่างคนฮักดังดวงใจ ห่างเจ้ามาแสนไกล ดวงใจไอ้คร่ำครวญหา สิอยู่จังใดสิเป็นจังใดกันโนการดา สิลืมอายบ่โนลาคือทอดนักหนาคือทอดอย่างแหง
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ยเสียงพ่อท่านเด็กพ่อ พ่อท่านเด็กพ่อลี่แล้ววันนี้
โอ้
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวของงานเพลงซึ่ง อาจารย์สมบูรณ์ปราชิตังนะครับประพันธ์เอาไว้ตั้งแต่พูนที่ชื่อคำว่าไหมไทยอุไรพรหลับเถิดที่รักที่รักให้เจ้าฝันดี ฝันถึงคนนี้ที่รักเจ้ายิ่งกว่าใคร ฝันว่าเธอมีฉันนั้นอยู่ข้างกายคอยปลอบใจปลอบขวัญวันเจ้าละเมอ หลับสักตื่นขึ้นมาหน้าตาสดใส กำลังใจจากคนไกลส่งมาให้เธอ เพลงเพลงนี้คือเพลงแทนใจนะเออมอบแด่เธอให้ฟังจากคนแดนไกล